โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย <laughs> วันนี้เราอยู่กับ Little Nightmare part ที่ 6 นี่ผมอัดตั้งแต่ part 1 มาจนถึง part 6 ก็นานอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่สำคัญ เรามาดูกันต่อ โอ้ part ที่แล้วผมอึ้งมาก ทำไมน้อง ฮูดเราถึงไปกินไอ้นั่นน่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจอย่างยิ่ง แต่ใครเขาทำเสียงหึมหึมอะไรวะ นายหญิงเหรอ นายหญิง หรือท่านแม่ เขาเป็นแม่เราปะ ผมว่าไม่ใช่วะ แล้วเมื่อกี้เดินติดอะไร ผมว่าเขาไม่ใช่วะอุ้ยมีหุ่น เขาอาจจะจับเราฆ่าได้ทุกเมื่อ ดูดิ หัวใจเราเต้นตึกตัก ไม่ควรวิ่งอย่างยิ่งเลยเมื่อกี้ ดีนะไม่ได้วิ่ง อุ้ยมีเด็กผู้หญิง แม่นางคนนั้นคือใคร เราทำใจกันตกดูได้ไหม ฟึบ เอาแล้ว เอาแล้ว หยุดแล้ววะ มีหนู มีหนู ไม่สงสัยหน่อยล่ะ ว่ามันตกได้ยังไง คือเดินมาดูสนิทก็ยังดี ไม่ ไปแล้ว ไม่ใช่ไม่สงสัย ไปเลย ไม่ใช่ไม่สงสัยอะ แต่เขาไปเลยอะ เขาตกใจอะไรสักอย่างเปล่า โอ้โห ต้องตกใจอะไรแน่ๆ มีรับลมคมใน ว่าแต่ว่า เฮ้ยเราต้องหากุญแจ แล้วเมื่อกี้มันไม่มีกุญแจน่ะ โอ้แต่ผมยัง อุทาหรณ์กับน้องคนนี้อยู่ น้องคนนี้เขากิน คนกันเอง สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคน ทำไมมัน evolution วะจากกินของสุกอะ กินของสุกไปกินเนื้อดิบแล้วก็มากินหนู กินหนูเสร็จก็ไปกินไอ ตัวนั่นอะที่เป็นมิตรกับเราอะ โอ้คนละ ระทึกขวัญ อ๋อนี่ไงกุญแจ เอา มันอยู่ในนั่นใครจะไปเห็นเรา วิ่งละจ้า ถือว่าเมื่อกี้เราไปตรวจเช็คสภาพ ว่ามีคน จะได้เดินสะดวก ไป let's go let's go เฮ้ยเราเหนื่อย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ทำไมนายหญิงเขา ไม่เหมือนคนอื่นเลยครับ คือทุกทีคนอื่นเขาต้องมาดูใช่ไหมว่าเสียงเป็นอะไรอันนี้เดินหายไปเลย วิญญาณเหรอ วิดวอล์ก โอ้โห เฮ้ย อะไร เปิดไฟ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยผีผีนี่ไง นี่ไงคำถาม นี่ไงคำถาม นี่ไงคำถามผมได้คำตอบละ เดี๋ยวมีให้วิ่งอีกเหรอ กูวิ่งละกูวิ่งละไม่หยุด โอ้ นี่ไง ทำไม มันเป็นคำถามที่ได้คำตอบแล้ว เฮ้ยทำไมดวงตา โอ้โห น่ากลัวหลอนหลอน น่ากลัวจะจัดเลย อันนี้อะไรอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ เอาละ เอามาทำไม มันต้องมี something ส่องผีเหรอ เฮ้ยซ้ายซ้าย นี่ไงนี่ไงส่องส่อง โอ้ยเก็บ ขึ้นมาเก็บขึ้นมา แสงอยู่ไหน แสงอยู่นี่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  อยู่ไหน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 อย่านะ อย่านะโอ้ตก เกมนี้กูว่าไม่มีผีทำไมกูยังมาเจอวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหยิบมา หยิบมาด่วนเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ วนวนวนไปทางซ้าย ผมเชื่อ มาแน่ โอ้ย มัน wind walk มัน wind walk ไอ้หน้าขาวไอ้หน้าขาว เออหน้าขาวไอ้หน้าขาว wind walk กลัวแสงสินะ เอาละ เอาละชิบหายละมันตื่นเต้นเร้าใจอะไรขนาดนี้วะ มา อยู่ไหน มันเร้าใจเร้าใจจัดๆแน่แน่แน่มาหลอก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 มาทางซ้ายแน่ เฮ้ยมา เฮ้ยมาทางขวาคุณจะมาสรุปทางนี้ คือระเบิดไป กระจกอะไรวะเนี่ยกระจกวิเศษบอกข้าเถิด เอ้ย เอาแสงแสง เออเหอะคอมโบต่อเนื่อง อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเนื้อไหมเนื้อไหม โอ้โหกระจกแตกจนได้เรียบร้อยพังโอเคเราตายละ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย โอ้โห แล้วเราหิวแบบนี้อย่าบอกนะว่า โอ้โหหิว หิวจะจัดเลย ขอหน่อยเถอะ ขอขย้ำหน่อย ไหนแม่สาวน้อย น่ารักใช่ไหม ขอหน่อยเถอะ โอ้โห Little Nightmare เด็ก แดกคน ใช้คำว่าคนได้เนาะ ไม่ใช่ผีอะ แต่มันมีเป็นผีอะมันโอเคใช้คำว่าผีแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลัง เฮ้ยตัวสูงปะเนี่ย สูงเข้าสูงเข้าโอเค เข้าใจเข้าใจ Little Nightmare อย่าบอกผ่านนี้จบอะ บอสไฟ มีบอสไฟด้วย อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย พลังในตัวเราอาจจะไม่สุดก็ได้เพราะเรา โอ้โห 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 ไฟ หลอดไฟแตก อื้อหือ วิ่งไม่ได้ อะไรอะไร มีพลังเว้ย I have power อ๋อ มันไม่ได้คะมันไม่นี่ มันดูดพลังมา ใครมาสนใจเราก็โดนดูดหมด โอ้โดนหมดเลย อะไรวะเนี่ย ผมไม่อยากเชื่อว่าเกมนี้มันจะทำให้ผมแปลกใจได้ขนาดนี้ โอ้ทำให้อยากรู้เนื้อเรื่องภาคต่อเลย ทำไมอ่ะ มันกลายเป็นคำถามผมมากเลยคือ ทำไมวะ คือ ผมนึกว่าน้องเขาจะมาแบบ มาดีแต่ กลายเป็นมาสู้ แล้วก็มาเอาพลังไป จน ในที่สุดตัวเองกลายเป็น อะไรไปเราไม่รู้ เออเราอย่าตั้งคำถามเลยยิ่งตั้งคำถาม มันก็ยิ่งไม่มีคำตอบให้เรา เออ เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย ใช่ตัวที่พวกเรากอดปะ เออ จะตามขึ้นมาด้วยเหรอ ผมไม่รู้ผมเดินออกไปยังอ่ะ เอาออกไปแล้วเหรอ โอ้ โอ้ เป็นเกมซีรีส์สั้นๆที่ผมรู้สึกว่า เนื้อเกมเนี่ยมัน เอา คือเกมมันไม่ได้ยาวมากแต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นเกมที่ ตั้งคำถามได้เยอะมากว่าทำไม น้องถึงทำแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นในที่แห่งนี้ เออ แล้วผู้หญิงคนนั้นเขา คือผีใช่ไหมคือหรือมีพลังงานอะไรสักอย่าง เป็นผีแหละผมว่า เขาน่าจะเป็นผีแล้วก็ ไอเรือแห่งเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นมันตั้งแต่คนแรก ที่เราเจอก็คือคนทำรองเท้าเขาเอาเด็กไปทำใหม่ ถูกปะ เอาเด็กไปทำไม เขาเอาเด็กอาจจะเอาเด็กเนื้อเอาหนังเด็กไปทำรองเท้า อันนี้ความคิดผมนะเอาหนังเด็กไปทำรองเท้า แล้วอย่างสองก็คือ อะไรวะ ไอ อะไร <laughs> ไอ้นั่นอะ อย่างสองเราเจออะไรวะ butcher เหรอ ใช่ไหม เราเจอ butcher เราเจอคนทำครัวโอ้โหคนทำครัว โคตรเละเทะอันนั้นก็ไม่มีอะไรมาก น่าจะประมาณนั้นแล้วก็เห็นว่าคนในเรือที่เข้ามากัน มากินของพวกนี้แล้วก็เกิด เป็นโรคอะไรสักอย่าง หนึ่งซึ่งก็หาคำตอบไม่ได้ นะ แล้วก็ผู้หญิงคนสุดท้ายที่เราเจอ ผมนึกว่าเขาจะเป็นคนดีหรือเราจะมาขอความช่วยเหลือ ที่ไหนได้เรามาสู้กับผีเขาคือผีใช่ไหม อันนี้ก็เป็นคำถามอีกหนึ่งอย่างคือเขาคือผีใช่ไหม คือถ้าเป็นปกติ เสียงแจกันแตกใช่ไหม คนอื่นวิ่งมาดูใช่ไหม คนนี้ไม่หายไปเลยเราก็นึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาต้องติดกลัวเรา อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อาจจะเพราะตรงนั้นไม่มีแสงอะไรด้วยหรือมั้งก็อาจจะกลัวกลัว สะดุ้งตื่นอะไรประมาณนั้น นะโอเคสำหรับ เกมนี้ผมให้คะแนนประมาณ ผมให้คะแนนนะ7 7ให้คะแนน7เต็ม10ผมรู้สึกว่า story เนื้อเรื่องนี่สุดยอด นะ ในความคิดผมนะผมเกมนี้ผมว่าให้7กำลังดีเลย เพราะถ้าให้8ผม รู้สึกว่ามันจะมากไปกับเกมที่ ไอ้นี่อีกก็มันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยก็อยู่ที่ว่าใครจะให้เท่าไหร่ นะแต่เป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะถ้าเนื้อเรื่องผมให้เต็ม10เลย ถึงจะไม่มีอะไรก็เถอะเนื้อเรื่องมัน ไม่ได้มีอะไรอะแค่มันบอกให้เราไปหาคำตอบเอาเอง พัด ภาคหน้าก็ใกล้จะมาแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไอ้ น้องฮูดเสื้อเหลืองเนี่ย จะเป็นยังไงหรือเราจะไปเล่นคนอื่นแล้วเราจะมาเจอน้องฮูดตอนท้ายหรือเปล่า นี่ก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอไปติดตาม DLC นะครับผมก็จะมี DLC แยกอีกนะโอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันครับผม กว่าจะจบเอ็นเครดิต มีอะไรตอนท้ายปะเนี่ย นั่นไง ว่าแล้ว <gasps> ดีนะรอเอ็นเครดิต ออกมาเดินได้ไหม ขอบคุณที่เล่น เดี๋ยวนะ ที่อยู่เมื่อกี้คือที่ไหน เฮ้ยมันยังเดินไปได้นะ เอ้า เราไม่กลับง่ายๆด้วย ดีนะยังไม่กดกลับ มีเรือมารับ โอ้เจอกัน part หน้าครับ